สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สั้นๆนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อหาที่ ค่อนข้างสำคัญมากนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับและเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนเนี่ยมองข้ามมันนะฮะมองข้ามมันไปแล้วก็ไม่คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงมาก่อนโดยความเสี่ยงเนี้ยทำความเสียหายให้นักลงทุนมาอย่างมากมายมหาศาลแล้วนะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากพูดผิดพูดถูกอะไรยังไงตะกุกตะกักก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นการบันทึกโดยที่ไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ ก็สนใจแต่เนื้อหาละกันก็ถือว่ามาจับเข่าคุยกันไปเรื่อยๆชิวๆไปสบายๆนะครับความเสี่ยงที่ถูกมองข้ามเนี่ย มันก็คือเราเรียกว่า The risk of boredom นะครับหรือว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากความเบื่อนะครับนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะคุยในวันนี้นะครับความเสี่ยงที่เกิดจากความเบื่อเนี่ยมันอันตรายได้อย่างไรยังไงนะฮะ มันอันตรายตรงที่ว่า นิสัยของเทรดเดอร์เนี่ยมันจะมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งที่ติดตัวมาทุกคนนะครับนั่นก็คือ อยากมีกำไรตลอดเวลาหรืออยากมีกิจกรรมลงทุนเนี่ยตลอดเวลาถ้า พอร์ตว่างหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็จะเกิดความเบื่อความแบบว่า อยากลงทุนอ่ะไม่อยากให้มันพอร์ตมันนั้นว่างๆเฉยๆอ่ะแต่ นี่ลักษณะนิสัยเช่นนี้มันไม่ผิดในสภาวะที่ตลาดปกตินะไม่เช่นตลาดขาขึ้นก็ดีนะครับตลาดขาลงก็ดีนะครับตลาดขาลงก็สามารถทำกำไรได้นะอย่างเช่นเขาเทรด dw ก็ดีเทรด tfex ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ มันก็พอทำกำไรได้ถ้ามันขึ้นมันลงนะครับตลาดมีเทรนนั่นเองหรือว่าตลาดมีความสวิงในตัวแต่ถ้ามันเป็นตลาดมีอยู่อย่างหนึ่งตลาดนิ่งนะครับสภาวะตลาดนิ่ง นิ่งในที่นี้หลายท่านคงเคยเจอมาแล้วว่ามันนิ่งเรียบไปทั้งวันเลยนะครับทั้งวันเลย คือการมีการสวิงที่แคบมากแล้วก็ในหุ้นจำนวนหลายร้อยตัวในตลาดเนี่ยมันก็ไม่มีตัวไหนที่โดดเด่นออกมาเลยให้เราเก็งกำไรได้สภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะบางทีมันเกิดขึ้นเป็นทั้งเดือนเลยก็มีนะนะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะตลาดนิ่งเนี่ยนักลงทุนสายเทรดเดอร์หรือว่าสายเก็งกำไรเนี่ยจะไม่ค่อยชอบมากๆไม่ชอบแล้วก็เกิดความเบื่อ เมื่อเกิดความเบื่อเกิดขึ้นเนี่ยเออถ้าเบื่อไปแล้วสามารถจัดการความเบื่อของตนเองได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่เมื่อเกิดความเบื่อแล้วมันจะเกิดอย่างนี้ไง เมื่อจัดการไม่ได้มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะนั่นก็คือ กดซื้อกดขายโดยที่ไม่มีสัญญาณทางเทคนิคนั่นเองนะฮะคือมันเรียบแต่ก็อยากจะเข้าไปเก็งกำไรอันนิดๆหน่อยๆก็เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อตอบสนองความเบื่อของตัวเองให้มันหายไป นั่นเองนะฮะ ในตรงเนี้ยค่อนข้างอันตรายมากเพราะว่า ถ้าเรากดซื้อกดขายโดยมีสัญญาณแล้ว มันสามารถออกได้เล็กน้อยอะไรตามนั้นก็จริงก็ดีแต่ถ้า ตลาดที่นิ่งๆอยู่แล้วมันเกิดการเปลี่ยนเทรนนะครับมันเปลี่ยนไปบวกก็ดีแต่ถ้ามันเกิดเปลี่ยนเป็นลบแล้วครับทำไง ก็จะสามารถทำให้เราขาดทุนได้ค่อนข้างมากบางคนไม่สามารถที่จะตัดตรงนี้ออกได้ก็จำเป็นต้องถือยาวนู่นนี่นั่นเพราะ เหตุเกิดมาจากความเบื่อของเรานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อการขายโดยไม่มีสัญญาณตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็ มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราจัดการความเบื่อตรงนี้ได้นะฮะหรือ มันก็ทำให้เรากดซื้อกดขายได้โดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยตอนนั้นนะฮะนะครับอยากไม่รู้ว่าใจอยากซื้ออยากกดอยากขายนะครับ นะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีในทุกคนในตรงนี้ ไม่ได้วางแผนอะไรไว้ด้วยนะครับแต่ว่ารู้ว่าพอร์ตว่างมีเงินอยู่อยู่จำนวนนึงอ่ะอยากกดซื้อกดขายนะครับตลาดก็ไม่ได้เป็นใจอะไรมากนักตลาดก็นิ่งๆทรงๆนะครับ แต่ว่าอยากถือไว้อยากลุ้น เอ่อแล้วก็ การลงทุนแบบนี้เราเรียกว่ากดซื้อกดขายตามอารมณ์อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าตามอารมณ์ความเบื่อนะครับตามอารมณ์ความอยากที่อยากมีในตอนนั้นนะครับ มันเกิดบางคนมันถึงขั้นว่าทุรนทุรายโทรไปหา marketing ตัวเองว่าอยากซื้อหุ้นซื้ออะไร marketing เขาก็ต้องแนะนำตาม ที่ลูกค้าอยากได้ถูกไหมครับว่าอยากได้หุ้นสักตัวหนึ่งในตอนนี้อยากซื้ออยากขายทำจริงแต่สภาพตลาดของมันอ่ะมันไม่มีมันเทรดไม่ได้นะครับเขาก็พยายามจะเลือกหุ้นที่มีความสวิงมากที่สุดในตอนนั้น มาให้เทรดสุดท้ายมันก็ ไม่สามารถทำกำไรได้อย่างที่คาดหวังนั่นเองเขาเรียกว่ากดซื้อกดขายตามอารมณ์นะครับ แล้วก็ การจัดการ ความเสี่ยงที่เกิดจากความเบื่อตรงนี้ความจริงมันมันจัดการได้ วิธีโดยตรงเลยมันไม่มีวิธีโดยอ้อมนะครับนั่นก็คือ นะครับ ไปหาอะไรทำซะนะครับหรือว่าฝึกความอดทนรอนะครับรอจนกว่าจะมีสัญญาณการซื้อขายถ้า บางคนรอไม่ได้ก็ไปหาอะไรทำซะเราตั้ง alert ไว้ก็ได้ปัจจุบันเนี่ยโปรแกรมมันมีวิธีการตั้ง alert ไว้ว่า ถ้าราคามันแกว่งไปถึงนู่นถึงนี่มันจะเตือนเราอะมันมันจะมีสัญญาณเตือนเราทางมือถือก็ดีอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าทนรอไม่ไหวลองเปลี่ยนกิจกรรมทำดูไหมดีกว่า ไปซื้อไปขายตามอารมณ์นะครับเพื่อตอบสนองอารมณ์ของตัวเองโดยที่ มันขัดหลักนะครับขัดหลักจากจุดซื้อจุดขายต่างๆนั่นแหละคือ สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้มันพานำพาไปสู่ความเสียหายที่มากมายนะครับ บางคน ติดดอยเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับติดดอยติดดอยเพราะเบื่อ เบื่อไม่มีอะไรลงทุนนะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ ถูกนักลงทุนมองข้ามไปด้วยว่ามันคือความเสี่ยงนะครับแต่ความจริงในตำราของฝรั่งหลายๆเล่มเขาบรรจุไว้เลยนะว่าอันนี้คือความเสี่ยงที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ ใน อี พี นี้ก็เล่ากันสนุกสนานนะครับก็พูดคุยกันสนุกสนานสั้นๆขอบคุณมากสำหรับที่คนที่กดติดตามเพจของเรานะครับ แล้วก็ เราหวังว่าเนื้อหาตรงนี้ว่าจะเป็นประโยชน์ไปมากก็น้อยนะครับเพื่อที่จะให้นักลงทุนเนี่ย ได้ รับมือกับมันที่อาจจะต้องเกิดขึ้นในวันหน้าทั้งๆที่วันนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่มันเกิดขึ้นแน่มันหนีไม่พ้นหรอกนะครับแต่ภาวะตลาดนิ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ